โอ้โหดูสับปะรดสีฮะสับปะรดสีนะเล็กผูกเลี้ยงไว้กับ ตอผุผุเนี่ยฮะ ปลูกมาหลายปีแล้ว ยังสวยงามเหมือนเดิมนะ อยู่ในร่มรำไรฮะเนี่ย สวยจริงๆฮะเนี่ย ใบเขียวสวยเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนน้าเล็กพามาชม ไม้ที่เรา ปลูกเลี้ยงแบบธรรมชาติในสวนของเรานะ ก็คือต้นสับปะรดสีนะ สับปะรดสีนี่ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายไม่ว่าจะผูกเกาะกับ ต้นไม้หรือว่าจะปลูกใส่กระถางก็ได้นะ แต่น้าเล็ก ผูกเกาะหรือว่าปลูกใส่กับ รากไม้ที่เป็นโพรงนะ แล้วก็ใส่ ไม่ว่าจะเป็นพวกกาบมะพร้าวสับหรือว่าพวกเศษดินเศษอะไรก็ใส่ลงไป แล้วเขาจะหากินเขาเองแล้วก็อยู่ได้นานหลายปีนะ นี่ปลูกไว้ 2-3 ปีแล้ว ยังสวยเหมือนเดิมนะ เป็นไงฮะสวยงามอย่างเงี้ย มันเหมือนกับธรรมชาติจริงๆ ครับวันนี้น้าเล็กพามาดู การปลูกเลี้ยงสับปะรดอีกหนึ่งวิธีนะที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะ นี่ก็คือการปลูกเกาะไว้กับ ตอเก่าๆตอผุๆนะ เนี่ยอยู่ในร่มรำไร มีคนรดน้ำให้ทุกเช้าเนี่ยถือว่าสวยงามเลย สำคัญคือเรื่องของน้ำนี่แหละนะ คือถ้าเรา จะเลี้ยงบนตอเนี่ยนะ ถ้าว่า ปล่อยให้แห้งมันก็ ไม่เจริญเติบโตหรือว่าเหี่ยวตายได้นะ แต่ที่นี่เรา ปลูกใส่ตอผุแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับไปด้วยเปลือกมะพร้าวอะไรก็ใส่ลงไปนะ มีดินบ้างนิดหน่อยนะ อะไรก็ตั้งไว้มา 2-3 ปีแล้วยังอยู่เหมือนเดิมแล้วยังสวยงามเหมือนเดิม ก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะใส่สับปะรดสีพันธุ์อะไรก็ใส่ลงไปฮะนะ มีอะไรก็ใส่ไป นี่ฮะ นี่ อันนี้ใบ อีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็ใบลายคนละอย่างกัน แต่ว่า นี่มันอยู่ในร่ม มันก็เลยสีออกเขียวๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าโดนแดดจัดเนี่ยมันจะออกสีแบบนี้สีออก โทนชมพูนะ เนี่ยน้าเล็กเลี้ยงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะบอกตามตรงว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ให้เขาหากินแบบธรรมชาตินะซึ่งตอผุนี่มันเป็นโพรงนะเป็นรากไม้เนี่ย มันมีเศษดินเศษ ไอ้ พวก เป็นโพรงไม้ผุอะไรเงี้ยมันก็มี ธาตุอาหารที่อยู่แบบนั้นแหละนะ ก็สามารถเลี้ยงได้นะเพราะฉะนั้นใครอยากจะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ก็เลี้ยงแบบนี้แต่ว่าที่สำคัญคือ บรรยากาศก็ต้องได้ไม่แห้งแล้งเกินไปนะต้องรดน้ำทุกวัน หรือว่าดูแล้วมันไม่แห้งเกินไป นะอย่าปล่อยให้มันแห้งแค่นั้นเอง รับรองว่าได้สับปะรดสีที่สวยงามแน่ๆฮะนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ